พบกับช่อง jj อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมากินแบบหมึกกรุบ หนึ่ง โอ้โห เยอะมาก อันนี้สีแดง แดงสาม อันนี้ก็สีส้มก็สามเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สี แป๊บนึง นี่เว้ย แดงสาม ส้มสาม ก็คือแบบเยอะมาก แล้วก็จะแกะก่อน แล้วก็แกะนะ หนึ่ง สอง แกะง่าย ก็คือในกล่องก็จะแบบว้าว มีเยอะมากเลยทุกคน ก็ถือว่ามีเยอะอยู่นะคะ นี่ นี่ เฮ้ เดี๋ยวเราจะมา ASMR ด้วยนะ โอเค ไปกินหมึกกรุบกัน หมึกกรุบอร่อยมาก หมึกกรุบแบบมันอร่อยมาก ขอกินอีกกล่องนะคะทุกคน มันอร่อยอะ อันนี้ อาจารย์ให้ฟังแล้วหลังนะคะ สายเดียว สายแบบ สายกินหมึกกรุบแบบอย่างเดียว สายดื่ม สายดูด สายกินกับข้าว เออ ไม่ใช่ดิ สายด้วน มันอร่อยมาก กรุบกับกรุบกับกรุบกรุบกับกับอะกรุบกับกรุบกับ ใครอยากกิน กดติดตาม ใครไม่อยากกินกดไลค์ กินอีกครั้งใช่ไหมมันอร่อยอ่ะ มันอร่อยมาก เต็มปากเต็มคำ ไปหาซื้อได้ตามแบบร้านค้าทั่วไปนะคะเซเว่นก็มี ตอนนี้เซเว่นขาย25 บาทนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ลาก่อนนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายคลิปแกะกล่องจุ่มกัน โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ